ต่อไปนะครับ เราจะมาสอนลงโปรแกรม AcroRip นะครับ ทางบริษัทจะมีลิงก์ไปให้ลูกค้านะครับ เมื่อเปิดลิงก์ขึ้นมา จะขึ้นหน้าต่างนี้นะครับ ให้มาดูที่ AcroRip 9.03 นะครับ แล้วกดที่ดาวน์โหลด zip นะครับ เมื่อกดดาวน์โหลดจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เราจะได้ตัว zip ของ AcroRip มา ให้ลูกค้าแตกไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อแตกไฟล์แล้วจะได้โฟลเดอร์อย่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้กดดับเบิลคลิกเข้าไป เมื่อขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมา ให้ดูที่ AcroRip 9.03 นะครับ กดแตกไฟล์ 1 ครั้งนะครับ แล้วดับเบิลคลิกเข้าไป อันนี้จะเป็นโปรแกรมติดตั้งนะครับ กดดับเบิลคลิกเข้ามา หลังจากนั้นกด next นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้ว กด next อีกหนึ่งทีนะครับ แล้วเราจะได้โปรแกรม AcroRip มานะครับ กดดับเบิลคลิกเข้าไป กดดับเบิลคลิกเข้ามาแล้ว เราจะได้หน้าต่างนี้นะครับ การตั้งค่านะครับ เข้ามาที่ Layout Paper Size ให้ตั้งหน้ากว้างอยู่ที่ 29.7 ความยาวอยู่ที่ 42 นะครับ หน้าต่อไป หน้านี้เข้ามาที่ Printer ตรง port ให้เราเลือก L 1800 นะครับ Crack Paper Size ให้กดไปที่ Off นะครับ Resolution ไว้ให้ปรับอยู่ที่ 1440 คูณ 1440 dpi Color เหมือนกันนะครับ 1440 คูณ 1440 dpi เหมือนกัน หน้า Color ให้ปรับสีอยู่ที่ 80% นะครับ ปรับขาวอยู่ที่ 100% หน้าถัดไปหน้าไว้ ตรงข้างบนนี้ให้ปรับมาเป็น gradient นะครับ เมื่อเราตั้งค่าหน้ากระดาษของเราเสร็จแล้ว เวลาจะนำรูปเข้ามา ให้กดไฟล์นะครับ Open แล้วก็เลือกรูปที่เราเลือกไว้นะครับ เมื่อเราได้ภาพขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราย่อขนาดภาพจากมุมขวาล่างนะครับ ย่อขึ้นไป 3 เซนนะครับ เมื่อเราย่อเสร็จแล้ว ให้ปรับมาที่ Layout นะครับเราต้องทำการ Mirror ภาพก่อนพิมพ์ทุกครั้งนะครับ ก็การ Mirror ภาพก็มาคลิกที่ตรงนี้ครับ เมื่อเรา Mirror เสร็จแล้วถึงขั้นตอนการสั่งปริ้นนะครับ ให้มากดที่ไฟล์ กดที่ Print ก่อนเราจะปริ้นให้เราติ๊กเครื่องหมายถูกทั้งสองช่องนี้นะครับ แล้วเราก็สั่งปริ้นได้เลยนะครับ
สนใจติดต่อ ido4idea Chiangmai